กรี๊ดฮันโซฮีพลิกบทบาทเล่นแนวหญิงหญิงประกบดาราสาวคนนี้ ปีทองของเธอจริงๆสำหรับซุปตาสาวคนสวยฮันโซฮี ฮันโซฮี ทั้งงานอีเวนต์โฆษณาพรีเซนเตอร์ ซีรีส์ต่างๆล่าสุดสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆทั่วเอเชียกับผลงานภาพยนตร์แนวอินดี้ LGBTQ+ เรื่อง Heavy Snow ที่นำแสดงโดยฮันโซฮีและนักแสดงสาวมากฝีมืออียูมีเจ้าของบทบาทจียอง ผู้เล่นหมายเลข 240 ซีรีส์ Squid Game สำหรับ Heavy Snow เรื่องราวความรักมิตรภาพและความรักของนักเรียนหญิงม.ปลายที่กำลังเป็นผู้ใหญ่ ที่มีอารมณ์ที่หลากหลายและตกหลุมรักกันระหว่างการเดินทางระหว่างคังนึงและโซล จะจัดแสดงครั้งแรกณเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติจอนจูครั้งที่ 24